อ่ะไปดูกันที่รัสเซียสักนิดนึงนะฮะ ที่รัสเซียเนี่ยมีภาพของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินฮะ เอ่อควงแขนประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกแห่งเบลารุสนะฮะ ร่วมลงแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็ง ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมหลังการหารือระดับทวิภาคีของสองประเทศนะฮะที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะฮะประเทศรัสเซียนั่นเอง ปรากฏว่าการแข่งขันนี้เนี่ยนะฮะนายปูตินที่เป็นผู้นำรัสเซียในวัย หกสิบเก้า ปีเนี่ยก็ยังคงโชว์ลีลาได้ไม่แพ้หนุ่มๆเลยนะฮะโดยในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ย ทีมของนายปูตินนะฮะก็ชนะไปที่ สิบแปดต่อเจ็ด นะฮะ ซึ่งทั้งนี้เนี่ยรัสเซียแล้วก็เบลารุสนะฮะมีแผนที่จะซ้อมรบร่วมกันในเดือนกุมภาพันธ์หรือไม่ก็ในเดือนมีนาคมปีนี้ด้วยนะฮะซึ่งก็คาดการณ์กันว่าจะยิ่งเป็นการสร้างความตึงเครียดนะฮะให้กับความสัมพันธ์ของรัสเซียและก็ยุโรปตะวันตกเพิ่มขึ้นด้วย เออจะว่าไปนะฮะนายปูตินนี่ก็จะอายุ เจ็ดสิบ แล้วแต่ยังสามารถโชว์ลีลาต่างๆนานาได้เหมือนกับวัยรุ่นอยู่มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้หรือเปล่านะฮะว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะฮะ